ก็เทคนิคการฝึกพูดภาษาอังกฤษนะ คือเธอไม่ต้องแต่งประโยค ไม่ต้องแต่งประโยคเลย เขาพูดมาแบบไหนก็จำมาพูดแบบนั้นทั้งประโยคนะ อย่างเช่นเธอดูหนังเนี่ย
It's okay, baby. It's okay. You have no idea how dangerous you are.
เมื่อกี้ชีก็พูดว่า you have no idea how dangerous you are นะ เธอก็จำทั้งจำทั้งประโยคได้เลยนะ อย่างเช่นแบบว่า you have no idea คือมันมีคำแปลเขียนอยู่ข้างล่างอยู่แล้วอะเออ เธอก็ เธอก็จำไปพูดอย่างเช่นในชีวิตจริงว่า I know who you are ก็คือแบบ เธอ ฉันรู้แล้วเธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไร เธอเป็นใคร เธอเป็นอะไรอย่างเงี้ย who you are เห็นไหม เธอก็เอาไปพูดได้ในชีวิตจริงเลยนะ ไม่ต้องมาแต่งว่า who ตามท้ายด้วย I หรือ a ไม่ต้องนะ มัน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 ทำไม่ได้นะ เราจะพูดภาษาอังกฤษจากประสบการณ์ที่เราเคยได้ยินเท่านั้น ก็คือเราเคยได้ยินเขาพูดมาแบบเนี้ย who you are เนี่ย how dangerous you are how dangerous you are คือ you are คุณอันตรายแค่ไหนเงี้ย คือแบบ โอ้ how dangerous you are เห็นไหม เธอจำคำนี้ได้แล้ว เธอต้องจำแล้วเธอก็ฝึกฝึกพูดนะ นี่
Capable of spontaneous. Oh, yes. Your children. Vision. This whole little life you've made. This is chaos magic, Wanda. That makes you the Scarlet Witch.
เนี่ยเขาพูดอะไรนะ เธอจำไปพูดในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อประโยคพวกเนี้ย เธอก็จะสามารถพูดได้ แต่เธอต้องฟังเยอะๆ ฟังแล้วก็ฝึกพูดเยอะๆนะ แค่นั้น You have no idea how dangerous you are. You have no idea คือเธอไม่รู้อะไรเลย เนี่ย เธอก็เอาไป เธอก็เอาไปพูดได้แบบ เฮ้ย you have no idea คือคุณไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย เห็นไหมในชีวิตจริง คุณก็เอาไปพูดได้เลยนะ You have no idea เธอไม่รู้อะไรบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมัน มันคือเทคนิคนี้เท่านั้นนะ ที่จะทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคำมาประติดประต่อกันให้เป็นประโยค มันทำไม่ได้หรอก เพราะว่า <laughs> มันทำไม่ได้ ถ้าคุณไม่ได้ ถ้าคุณไม่ได้เริ่มจากจุดนี้ ยังไงคุณก็ทำไม่ได้นะ You have no idea เธอไม่รู้อะไรเลย เห็นไหม เธอเอาไปพูดในชีวิตจริงได้ละ You have no idea ตั้งห้าพยางค์ก็คือเป็นพยางค์ที่เราไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะ โอ้ how dangerous you are นะ you are ก็คือแบบ เธอไม่รู้เลยว่าเธอเป็นคนอันตรายแค่ไหน คือแบบ you are you are bad you are good เนี่ย มัน มันก็เอาไปพลิกแพลงได้นะ you are เธอคือ อะไรเงี้ย เธอต้องฟัง เธอต้องดูหนังเยอะๆนะ แล้ว แล้วหนังเนี่ยมันคือคำพูดจริงๆ หนังคือคำพูดจริงๆ ที่เขาพูดจริงๆ ไม่ใช่ในห้องเรียน ในห้องเรียนของประเทศไทยคือสอนเขาสอนให้คนโง่นะ อันนี้เราไม่ต้องพูดถึง สอนให้คนโง่ สอนให้คนพูดไม่ได้ สอนให้โง่ดักดาน เราจะไม่พูดถึงหลักสูตรนี้ เราจะพูดถึงความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือหนัง หนังก็คือความจริง อีดอกเสียงหนังก็คือความจริงนกเขียนว่าหนังก็คือความจริงที่เขาพูดมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
That's right.
เนี่ย
Playing for Bewitched Basement. That's right.
That's right ถูกต้อง ถูกต้องเอาไปเอาจำไปพูดในชีวิตจริงได้เลย
After you.
After you นะ เชิญก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไปเห็นไหมเธอเอาไปพูดได้เลย เอาไปพูดในชีวิตจริงได้เลย นะ ก็คือดูหนังแล้วก็จำแล้วก็เอาไปพูดจบนะ ไม่ต้องมานั่งแต่งประโยคเสียเวลา เห็นไหม
Charming. More of the Cold War aesthetic.
อืม
Why are we?
Why are we here เรามาที่นี่ทำไม Why are we here เห็นไหม มันมี โอ้โห มันมีคำในชีวิตประจำวันให้เธอได้พูดแบบบุฟเฟ่ต์อะขอแค่เธอฟังแล้วเธอก็เอามาฝึกฝึกพูดนะ อืม เห็นไหม โอเคนะ after you คุณก่อนเลย เห็นไหม อันนี้มันเอามาใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะ เออ เชิญก่อน เดี๋ยวฉันตามไป after you จบ เออ ดูหนังเยอะๆ แล้วก็ก๊อปมาพูดทั้งประโยคเลย